สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องปิ่นน้องTLอีกแล้วนะคะ
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องปิ่นน้องTL
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ่นจะพาชมบรรยากาศ โคกหนองนา โคกหนองนาไผลูก
โคกหนองนาพอนี่
โคกหนองนาเบานิพนธ์คำตะกร้าบ่
แม่
เดี๋ยวน้องปิ่นสิพาชมสวนเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวน้องปิ่นจะพาชมสวนเนาะมื้อนี้เนาะ เนื่องจากฝนตกลง จะขึ้นแล้วนี่ซี่ขึ้นแล้วฝนตกซี่ขึ้นแล้ว
สองคืน
น้ำเต็มสระเบิดแล้ว <laughs> ข่าวจากภาคเลยแนมไปทางใดกันเนาะ เดี๋ยวน้องปิ่นพาชมสวนบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า เดี๋ยวเราเกลือหมูกันเนาะค่อยลงไป ไปยังลูก บ่เดี๋ยวน้องปิ่นเกลือหมูกันเนาะ
นี่แม่กำลังไปให้อาหาร
เมาความเด้อ
นี่แม่อยู่นี่ ไปเลยนี่
หมูก็
กา
อันยับเข้ามาใกล้ๆแบบนี้
ทางเช้าแบบหันกัน
พูดแนวไหน เว้าดังๆมากกันลุงจะได้ยิน
อิหละกะให้อาหารหมูเด้
น้องเทียวเป็นตากล้อง ตอนนี้เราเกลือหมูกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยย่างลงไปชมสวนเนาะ
แม่น
บางเสามาหั่น
จางหลงเจ้าห
หืมู อิหยังกะ
จางเสามาหั่นจางหลงเจ้าหู
ปะไปเกลือห่านวันนี้หิวเอาลูก
เห็นแม่เห็นไฟตกใส่น้ำ
จะหิวเอาไป
อะ
เกลือ ห่านเด้อบัดนี้เด้อ เกลือฟงวิน แครอท แครอทแครอท แครอทคิตตี้ เบิกเบิกเบิกหนีเลยห่านมันย่านไปเลย ไปเลยแครอท มามามาฟงวิน ไปไหมคิตตี้เบิก ไปเร็วเร็วเร็วมามันอันห่านมันย่านแล้ว หุ่นเนาะห่านอยู่หุ่น เอาอีหล่าคือบ่เท
อย่ามีมือเปียก
ยัดมือเปื้อนว่าซั่น หิ้วอันนี้มาแม่อีหล่านะแม่เอาไปให้มันพุ่น หิ้วกับครูมาเด้อ มันย่านหมา แต่มันก็ย่างมากิน ตอนนี้เริ่มลึงละ มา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 
มากินเร็ว มากินเร็ว
กำลังย่างมา
มากินเร็ว
เอามันย่านอีล่าถอย จะได้หั่นกันมาแล้วนี่
เฮ้ยป๋า
โอ้ปลาอันนี้จับเอานี่ ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำพุ่นน่ะ น้ำมันไหลเนาะ น้ำเต็มตะลิ่งเลยเต็มฟังเลย
ฝนตก
พุ่นปลามันขึ้นมา อันนี้จะเป็นปลานิลเนาะ ต้นมะพร้าวกับน้ำจะท่วมแล้ว
หลายแค่ป๋อ
จับป้าลูก
เสียงชัด
เราต้องย่างหนีให้ห่านมา แต่เก่ามันสีแลนมาเลยเด้ มีหมาแลนมานำมันเลยย่าน นั่นมาแล้ว มากินแล้ว เอาไปตั้งไว้มองเห็ดเฟืองนั่นเด้อลูกเด้อยืนท่าไหนฮันเด้อ ตอนนี้ฟงวินมากินแล้ว กินอาหารแล้ว <laughs> เป็นย่าน บรรยากาศดีแฮง ยามมื้อเช้าเป็นอีหยังที่บรรยากาศดีแฮงเนาะอยู่โคกหนองนา สูดเอาบรรยากาศ เฮ้ยมีแฮงเดียวพุ่นนะ บรรยากาศดีดี <laughs> ห่านกินอาหาร ตอนนี้เราอยู่เกาะกลาง อันนั้นจะเป็นต้นกล้วยต้นไผ่เขาเจ้านะทางพุ่น หัวจะอยู่หอดท่านสุดท่าน เดี๋ยวเราไปหาน้องTLย่างเลาะสวนเนาะ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งน้ำ ฝนตกซี่ขึ้นแล้ว ตอนนี้บ่อTLกะ น้ำเต็มเบิดแล้ว ผุนเนาะเต็มฮอดขอบสระเลย ฮอดต้นมะพร้าวเลย ตัวนั้นตัวเอวอยู่ฝั่งพุ่น ปลามันขึ้นมา เห็นคนย่างมาเด็ดนี่ อย่างลูก
เดี๋ยวพามาเบิ่งแตงโมหน่อย
พาเบิ่งแตงโมน้อย โอเค
อยู่หลัง
ไปย่าง
ย่างแบบนี้ไหน
ย่างพาป้ากับลุงไปเบิ่งดู แตงโมมันขึ้นเองบ่
แม่หนู
แตงโมขึ้นธรรมชาติ
นี่ฮอดแล้ว
ไหน
นี่มันจะมีหมากน้อย
โอ้ นี่ จะในห้างก็มาซิบมัน นี่เด้
โอ้
แตงโมใหญ่กับแตงโมน้อย
ซิบกินบ่ได้
ไปย่าง
เอาไว้ปลูกอีก
พูดย่างพาป้ากับลุงพาไปชมสวนนู่น เดี๋ยวเราแวะเบิ่งเห็ดเฟืองกัน ฝนตกน่าจะบ่ขึ้นเนาะ ต้องให้แดดออกมาเอาๆ นี่เด้
ยังมีเชื้อหน่อยนำ
ปะ
อีหล่ามักจีโพมันเหรอนี่
จ้ะปะ ไปย่าง
ถมไว้
บ่ถมก็ได้
บ่ถม
ไปย่าง เดี๋ยวน้องTLจะพาชมสวนเด้อ
นะ ตอนนี้หักแล้ว
โอ้ ต้นนี้หักแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเอามันขึ้น ต้นตะกบน้องปิ่นปลูกไว้ร่ม ขุดออกมาจากนี่เนาะ มันมานำดิน ตอนเราเอาดินขึ้นมาถม มานำดิน ไปย่าง
แม่ดิ
เป็นอีหยังที่บรรยากาศดีแฮง ยามฝนนี่เนาะ เขียวแนมไปทางใดกะ อันนี้ก็ข้าวเขาเจ้าจักสิขึ้นบ่ น้ำมันท่วม น้ำท่วมแล้วมันก็จะเน่าเนาะ พุ้น เต็มเบิดเลยน้ำ น้ำคลองก็เต็ม บ่อTLก็เต็ม มันระบายบ่ทันเนาะ หาท่อบ่เห็น เห็นอันเดียวนึงบ่
ท่ออีหยังอะ
ท่อระบายน้ำออกลูก ต้องขุดท่อใหญ่ๆ ให้มันระบายทันเนาะ บ่ซั้นปลาเฮาออกแท้
แม่กินหมากกะน้ำหนาเต้ละกินไปแล้ว
โอ้ หมากอันนี้
แม่น
อันนี้บ้านน้องปิ่นเอิ้นหมากจ๋อง
หมากจ๋อง
นี่เนาะ เดี๋ยวเอาให้น้องTLกิน
โอเค
นี่ อันนี้เอิ้นหมากจ๋อง
อีหล่ามัก
ยอดมันน้องปิ่นเก็บไปซุปเด้นี่ เอาไปลวก เอาไปลวกแล้วก็ซุปกินกับป่นกับหยังก็ได้เนาะ
ข้างในมัน
ไปลูก
พ่อก็เคยกิน พ่อบอกว่ามันส้ม
พ่อเคยกินนะแม่นี่ละ แม่บอกให้พ่อกิน น้ำเต็มเบิดเลย <laughs> ไฮ่นาก็ท่วมแล้ว
แซ่บ
โอ้ ปลาเข้าไปในไฮ่นา พุ้นน่ะ บ่อนอยู่ในพุ้น
แซ่บ
แซ่บบ่ลูก อ๋อ
แต่มันบ่ได้เปรี้ยวอะ
บ่
ตั้งแต่อันที่มันสีเขียวน่ะมันจะเปรี้ยวกว่า
ปลามันเข้าไปทางในเข้าไปทางใน
น่ะ
ทางในไฮนา มาสิไข่น้องปิ้นก็ขึ้นเบิดแล้ว หลังจากที่น้องปิ้น ปลูกไว้เนาะ
ลมแห้งมาแล้ว
ลมแห้งไปแล้ว โอ้ลมบ่แม่นลมลูกน้ำมันไหล อันนี้ก็จะเป็นอ้อย อ้อยดำเนาะที่น้องปิ้นปลูกไว้ หากันมาปลูกกับน้องเที่ยว
แม่มึงเฟื่องก็มีได้เหมือน
บ่
มันเกิดมา ท่อระบายน้ำ
นี่เนาะท่อระบาย นี่มองเขียวๆนะ ท่อมันน้อยมันระบายบ่ทัน อีกอันนึงบ่เห็น
เพราะว่าเฮียแล้ว ผมเข้าไปในดิน
บ่ นี่ระบายออกมาผีเนาะ
เนี่ย
ไหลจอกจากจากอยู่พี่ <laughs> มันหูน้อยมันระบายบ่ทันต้องเฮ็ดท่อใหญ่ๆ ตกซี่ขึ้นแล้วฝน ลองเบิ่งแล้ว
แม่หมวกเคยตกน้ำหมวกเคยตกน้ำ
หื หมวกไปตกน้ำโอ้มันปิวมาตอนนี้เนาะ
แม่มองนี่ก็มีเห็ด
บ่
นี่
อันนี้เป็นนอสาร นอสารเราเอามาตั้งแต่เราไปเก็บเงาะเนาะ พุ่นละน้องปิ้นปลูกเป็นเทียวไปฮอดพุ่นเลย น้องปิ้นมาปลูกกับน้องที่เอว <laughs> มือนั่นมาปลูก นอสารกับอ้อย อ้อยดำ
พ่อจะ
กำลังแตกขึ้น
พ่อจะ
ปลูกเป็นเทียวคันคู
อีหลาเป็นคนเอาฟาร์มของ
บ่
มันจะเลยเป็น
กับตัดใบกล้วยมือนั้นมา ตัดใบกล้วยออก
นี่เห็ดมัน
อันนี้มะกล้วยเฮาบ่งามปานใด
แม่ลองเปิดดูว่ามันมีเห็ดบ่
บ่มีดอกลูก
เป็นอย่างมันมีดอก
ป้าหน่อไม้เที่ยว หน่อไม้อหย่างอันนี้โอ้มืดมาแล้ว พุ่น
อยากกิน
น้ำห้วยพุ่นขาดเบิด
กินมาแม่ กินมา
พุ่นเนาะ คันนาเขาเจ้าขาดเบิดเลย อยู่บ้านนะแม่ว่าก้านนะตายเบิดแล้วจักสิได้กินข้าวบ่ว่าซั่น ปีนี้
เขาห้าง
พุ่นน้ำเต็มเลยพุ่น สงสัยห้วยได้หั่น ห้วยมันลวงมาทีเด้ลวงมาใส่นาเขาเจ้า
แม่เหยียบฟาก
จับ อันนี้ก็จะเป็นนอค่า นอค่าใหญ่น้องปีนเอามาปลูกไว้กำลังติด ป้าลูกเมื่อวันนี้ เมื่อจะน่าเฮ็ดแนวกิน อันว่าจะเฮ็ดผัดกะเพราไก่ นี่กล้วยเฮาอีกสองเครือ
มีหลายต้นเลยกล้วย
บ่
เพราะว่า
มึงนัดเฮาเอามาปลูกไว้ จังมันสิขึ้นว่านี่ เอามังนัดมาปลูกไว้
แม่ว่าเบิ่งของวิธีหลับ
ปลาน้ำเต็มเลย
แม่ว่าเบิ่งของ
หืจ้าโอเคโอเค เบิ่งดูหัวสีไข่น้องปิ้นงามงาม มีแต่หัวใหญ่ๆ
หัวใหญ่
หัวใหญ่ๆผีเนาะ
สีขาวๆยาวๆ
บรรยากาศดีแฮงแนมขึ้นไปพุ่น เห็นปะ
เห็น
เห็นที่แอวปะ <laughs> โอ้แนมขึ้นไปพุ่นแนมขึ้นไปหาเฮือนพุ่น บรรยากาศดีดี ไป เดี๋ยวเราเมื่อเห็นเรากินสายแล้ว เดี๋ยวน้องปิ้นจะเมื่อผัดกะเพราไก่
จะได้ไป จะได้ไปโรงเรียนแล้ว
พอดีเมื่อวานนี้ไป ซื้อของกับน้องที่เอี่ยวก็เลยเข้าไปโลตัส
ก็รองเท้า
ไปซื้อซี่โครงหมูแล้วก็ ซื้อไก่มาไว้เฮ็ดกินเนาะฝนตกก็ข้ามออกไป
แม่ได้อันที่หลับ
ทางมันเละ เหมาะจ้า อิหยังลูก
อันที่หลับผูก
โอ้ยอีลาปลูกตัวนี้นะ อันนี้น้องที่เอาเป็นคนปลูกมังนัด
มาเบิ่งอีกอัน
อยู่หุ่นปลาคือปลูกไก่กันแท้ อีล่าคือบ่ปลูกนี่
น้อยเนาะ
จ้าปะยังปะเมื่อ
มีสองต้นนะ มันผสมพันธุ์
เบิ่งดูหัวสีไข่แม่น่ะงามแท้ พุ่น ปลูกยาวไปพุ่นเบิดเลยเนาะ มีคนเอาอยู่บ่เนาะ มีคนรับซื้อบ่นี่ ในตลาดเนาะต้องไปถามในตลาด
มามีหรอก
เราก็ต้องตัดไปให้มันแตกใหม่
พ่อ
พุ่นมีแต่เงาใหญ่ๆงามๆ แนมไปทางใดก็เขียว
พ่ออยู่นั่น
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปเลาะเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งเนาะ
ป้ากับลุง
พอดีน้องปิ้นบ่มีกระดุ้งอยากไปซีดเบ็ดได้เที่ยว
ป้ากับลุงพอยางมาแล้ว ยางจอดมาเลยพ่อ
ปะ
เดี๋ยวข้าไปเบิ่งผ้า นี่พ่ออยู่นี่พ่อกำลัง
เข้าทางใต้ก็เขียวแล้ว
พ่อ
ให้นาเขาเจ้าเนาะ
ไม่ให้คิด
นี่ เขียวหมดแล้ว ทางใต้ก็ขาวไปเลยน้ำ ปะ
พ่อ พ่อ
ปั๊มเมื่อให้เรากินปะ
แม่ทำที่
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เอ้ย ผู้ใดนี่ <laughs> เดี๋ยวน้องปิ่นจะขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะ จั่งเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจน้องTLแหน่เด้อนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องปิ่นน้องTLด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมเป็นกำลังใจน้องปิ่นน้องTLแหน่เด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำบายดี
บาย